เพราะว่าใครไปทำการบ้านเสร็จแล้วเขาไปเล่นได้ไหม
ไปเที่ยวไหนคะ อัญญาไปเที่ยวไหนคะ
ได้ครับ
เออสะพายไหมคะ สะพายของพี่
อัญญาไปเที่ยวไหน อ้าวเขาออกทางไหน
ฮะ
ไม่ใช่
ออกซิแม็ก
ไม่ใช่ อันนี้แม็กไม่ใช่
แม็ก แม็กซิมัม
ไม่ใช่
เออดีกันนะคือว่า
<laughs> ทำไมไม่ถูกสักอันเลยอ่ะ
ทำไมไม่ถูกสักอันเลย
อ๋อชื่อทีทองคำ
ชื่อ
ไม่ใช่
เขาชื่อออปติมัส
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่
ภาษาอังกฤษชื่ออะไร ฮะ อัญญา
เอาไปก่อนเลยอาบีบี
อัญญาคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
ไม่ใช่
ชื่ออะไรนะ
เอาไปก่อนเลย
No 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 no
ไม่ใช่
คนนี้ชื่ออะไรนะอัญญา
คนนี้ชื่ออะไรดีอัญญา ชื่ออ่ำเหมือนกันเหรอ
คิดคิด
อ๋อเหรอ
มองแรงเหรอ
วันนี้นะทายาท
มองแรงได้เหรออัญญามองแรงไปด้วยเหรอ
มันก็มาเองด้วยนะเราไม่ได้สอนเลยเนาะ
มองแรงทำไงคะ
มองเป็นเหรอ
ไม่หันหน้าไม่หันนี้
อัญญา
มองแรงสิมองแรง
เพราะว่าใครไปทำการบ้านเสร็จแล้วเขาไปเล่นได้ไหม
ไปเที่ยวไหนคะ อัญญาไปเที่ยวไหนคะ
ได้ครับ
เออสะพายไหมคะ สะพายของพี่
อัญญาไปเที่ยวไหน อ้าวเขาออกทางไหนอะ
เอ้า
เอาของเล่นใส่นี้มา
ไอเดียนะมันมีหลายไอเดียไงลูก
เอาใหม่นะตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ก็พี่ลีลี่
ก็ซีลิลี่
จำแม่น
อ่ะตัวนี้ชื่ออะไร
โรลี่โรลี่
โรลี่โรลี่
อ่ะตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่ออะไร
ตูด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  อ้าว
ออปซี่ออปซี่
ไม่ใช่
อ้าว
ออปปี้บีบีไม่ใช่
ฮะ
ออกซิแม็ก
ไม่ใช่ ออปปี้แม็กไม่ใช่
แม็ก แม็กซิมัม
ไม่ใช่
เออดีกันนะคือว่า
<laughs> ทำไมไม่ถูกสักอันเลยอ่ะ
ทำไมไม่ถูกสักอันเลย
อ๋อชื่อทีทองคำ
ชื่อ
ไม่ใช่
เขาชื่อออปติมัส
ไม่ใช่
อ้าว ตกลงเขาชื่ออะไรกันแน่
เหนื่อยแล้วว่า ก็คิดชื่อไม่ออกแล้วว่ะ
อันนี้คิดที่อัมอ่ะอัมอัม
อื
ลุงเจก็ซื้ออัม
มชื่ออัม
อ๋อชื่ออ่ำโอเค
ชื่ออามนะ อามว่าไงอาม
อ้าว
ไม่ใช่อัม
อ้าวไม่ใช่อัมโอเค
ไม่ใช่อามเหรอ
แล้วเขาชื่ออะไรอ่ะ
ลุงเจก็ซื้ออัม
เหนื่อยเลย
อันนี้ก็หัวเราะพี่
ไม่ใช่
นั่งไป พอเหนื่อยเหลือเกิน
มาผิดไปหมดแล้ว
เอ้าผิดเลยเห
อะอะไรอะไร
ฉัน
รอลูก
มันผิด
เบื่อฉันอยากไปนอนด้วย ฉันด้วย
ฉันเบื่อฉันอยากไปนอนด้วย
ใครอยากไปนอนด้วยลูก
ไหนแล้วโมทำให้
ก็ที่ลิลลี่กับโรวี่โรวี่
โอเค
ออก
โรเรโรเร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจับมาจับคนนี้ก่อน
ใครวะ
เช็คก้นเหรอ
วิธีคิดชื่อนานจังเลย
เอาชื่ออะไรกันแน่สรุปฮะพี่ทีพี่
ก็ที่วีวีกับโรวี่โรวี่นอนเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถามชื่อใหม่อีกรอบนึงนะว่าพี่ว่าพี่พีจำได้ไหม
อ๋อเหรอ
How about we call it? ไม่ใช่
ภาษาอังกฤษชื่ออะไร ฮะ อัญญา
เอามาไปก่อนเลยอาทินี้
อัญญาคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
ไม่ใช่ เอามาไปก่อนไป
ชื่ออะไรนะ
ตั้ง
No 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 no
ไม่ใช่
คนนี้ชื่ออะไรนะอัญญา
วันนี้ชื่ออะไรดีอัญญา ชื่ออ่ำเหมือนกันเหรอ
คิดคิดไงเอืม
ชื่ออะไรนะ
อืม
ไอพี่น้องคู่นี้ว่ะ
ชื่ออัมพี่ทีไม่ใช่ไม่ใช่อัมเขาชื่ออัมอยู่แล้วพี่ทีมัวแต่พูดเขาชื่อเขาเป็นอัมอ่ะไม่ใช่
พี่ที
No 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 กินก่อนจะได้มีแรง
น้องเขาเล่นด้วยแหมตกลงชื่ออะไรคะไม่รู้เหรอ
จะได้มีแรงลูก เดี๋ยวเสียงหาย เสื้อก็หาเดี๋ยวเพิ่มกิน
ถ้างั้น
นี่อะไร
ไม่เล่นอะไรกับพี่ทีเพราะว่าพี่ทีไม่รู้ไม่รู้เขา
ช้างร้องไง
อะไรเขาชื่อ
กินเลย
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ผมเจอเตอแล้ว
ปลาทูโปร้องไง แล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไรนี่อะไรเสือเหรอ เสือร้องไง
พี่ทีเข้ามาพี่คอเลยเสือซี่เสือซี่
โอ้ โหน่ากลัวจังเลย
บ๊ายบายยังไง โอ้
ทุบด้วย
ยโอ้ยนะ
เฮ้ยนะ ใหญ่อ้วนนี่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายมีก่อนบ๊ายบาย
บายบาย
อ่ะไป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  พี่เอวาพี่เอวาบ๊ายบายยัง
Thank you เอลิซา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมามีก่อนบ๊ายบายมามีก่อน
อ่ะมันต้องนานลูก
ยิ้มหวานเลย
ไหนมองแรกสิ
ชอบไหม ชอบไหม
จิ้งจกอะไรนักหนาเราอะฮะ
ชอบไหม
ทำไมนะมีด้วยเหรออ๋อเหรอ
ทำไง มองแรงเหรอ
วันนี้นะทายาท เราไม่ได้ถอดเลยเนาะ
มองแรงทำไงคะ
มองเป็นเหรอ
ไม่หันหน้าอย่างนี้
อัญญา
ไหนมองแรงสิมองแรง
ไหนมองแรงทำไง
ดูมองแรงดูน้อง
ไอ้อ้วนเนอะ ไหนมองแรงไหนมองแรง
เราจำว่าไอ้ไอ้ว่า ดูน้องดูน้องดูดูน้อง
ไหนมองแรงทำไง
เดี๋ยวเราจำว่าไอ้ว่าเราจำว่า
ไหนไอ้วามองแรงนี่เราเล่นกับน้องเลยไอ้วาเล่นกับน้องเดี๋ยว
ดูดูน้องดูน้อง
ไหนไหนอัญญามองแรงสิ ไอ้เขาหัวเราะกันสองคน